ปิดเพจบน Facebook เพจที่สร้างมาแล้วไม่ได้ใช้งานเลย ต้องการที่จะปิด ใครที่ยังทำไม่เป็นมาดูขั้นตอนการปิดกันค่ะ วิธีปิดเพจนะคะ เพจที่เราสร้างมาแล้วไม่ได้ใช้งาน ต้องการอยากจะปิดปิดได้ค่ะ เข้าไปที่แอปของ Facebook นะคะ ไปที่สามขีดมุมขวาด้านบนค่ะ ไปที่ตั้งค่าฟันเฟือง แล้วเลื่อนไปที่หัวข้อ การเข้าถึงและการควบคุมนะคะ แตะเข้าไปได้เลยค่ะ พอเข้ามาหน้านี้นะคะ เราก็จะเห็นหัวข้อนี้ค่ะ การปิดใช้งานและการลบนะคะ จะมีให้เราเลือกว่าเราจะปิดชั่วคราวหรือจะลบแบบถาวรนะคะ ก็แตะเข้าไปได้เลย เราเลือกลบเพจเลยนะคะ คือลบแบบถาวรนั่นเองค่ะ แตะเข้าไปแบบนี้ แล้วก็กดดำเนินการต่อ ลบทุกอย่างนะคะ ดำเนินการต่อได้เลย กดดำเนินการต่อค่ะ ยืนยันนะคะ ถ้าเราต้องการที่จะปิดเพจนี้ ยืนยันด้วยรหัสผ่าน Facebook นะคะ Facebook คือโปรไฟล์หลักของเราที่เราเอามาสร้างเพจนี้ค่ะ ใส่รหัสผ่านยืนยันนะคะ ใส่รหัสผ่านเรียบร้อยกดดำเนินการต่อ ลบเพจและข้อมูลนะคะของเพจของเรานะคะดำเนินการต่อได้เลยค่ะ กดลบค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนที่จะปิดเพจได้นะคะ อย่าลืมนะคะ รหัส Facebook ต้องจำให้ได้ด้วยค่ะ เพราะว่าเวลาเราเข้าไปปิดนั้นจะต้องยืนยันด้วยรหัสผ่านของโปรไฟล์ Facebook ของเรานะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ